ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
คณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง ร่วมกับโรงพยาบาลบางพลี จัดพิธีทำบุญครบรอบ 1 ปี ศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่กลาง พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ร่วมกับคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลาง และโรงพยาบาลบางพลี จัดพิธีทำบุญครบรอบ 1 ปี ศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่กลาง และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 โดยมีนายแพทย์พิเชษฐ์ พัวพันกิจเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลี เป็นประธานเปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะหน้าพระฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางได้เจริญพระพุทธมนต์ สำหรับอาคารศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่กลาง พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ พระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นประธานการดำเนินการร่วมกับคณะสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางและทีมแพทย์โรงพยาบาลบางพลี ถือฤกษ์มงคลวันอังคารที่ 28 กรกฎาคม 2563 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 ประกอบพิธีเปิดศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่กลาง เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการสุขภาพที่จำเป็นได้ในหน่วยบริการสุขภาพใกล้บ้าน โดยได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ สุชิน อัคคชิโน เลขานุการในสมเด็จพระสังฆราช ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ กดปุ่มเปิดป้ายผ้าแพร ศูนย์แพทย์ชุมชนวัดบางพลีใหญ่กลาง
เอาไปสองถุงกัน เอาฝากให้เอแอล แล้วใครพยาบาลที่ไหนอีก จากโรงพยาบาลมาขึ้นเวรนะ มาด้วย ขึ้นเวรที่โอท็อป ของเราขาดใครวะเจ้าหน้าที่ขาดนะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด